คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานสะใจเท่านั้นเหมาะกับผู้มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปหนูๆเด็กๆอย่าไปลองทำตามกันนะครับ
กราบสวัสดีวัยรุ่นไทยหัวใจสล็อตทุกท่านฮะวันนี้เซียนตุ่นกลับมารายงานตัวกันอีกครั้งแล้วครับวันนี้กับเกมนี้ฮะ Treasure of Aztec นะฮะขุมทรัพย์แห่ง Aztec จากค่าย pg สล็อตครับผม อ่าวันนี้มากับทุนห้าร้อยบาทนะฮะวันนี้ไม่ได้ตั้งใจมาเป็นสายปั้นครับผมวันนี้เป็นสายวู่วามฮะเดี๋ยวรู้กันฮะวันนี้จะวู่วามได้มันขนาดไหนฮะมาเดี๋ยวก่อนอื่นเราเข้าไปปรับ bet ก่อนฮะ ไปกันแบบโคตรมันเลยฮะหมุนละร้อยฮะ วัดใจกันไปเลยมาห้าหมุนรู้เรื่องหมุนแรกว่ายังไงอ่ามีแตกชื่นใจขึ้นมาหน่อยว่าไงจ้าโอ้โหสองเด้งตรงดีแบบนี้ว่ายังไงสามเด้งโอ้โหสาม scatter ด้วยโอ้โหค่าหนึ่งตัวเข้า free spin ว่ายังไงจ้าเอาโหเรียบร้อยโอ้โหเป็นไงฮะวัดใจได้ผลครับผมโอ้โหยังเด้งไม่เลิกว่ายังไงลงมาว่าไง โอ้โหดอกแรกกดกำไรไปพันกว่าแล้วเข้า free spin ด้วยฮะโอ้โหสิบการหมุนฟรีฮะตามมาลุ้นกันเลยหมุนแรกว่ายังไงจ้าโอ้โหหมุนแรกเงียบไปต่อเลยว่ายังไงโอ้โหเงียบไปสองว่าไงจ้าเงียบไปสามอะไรครับนี่โอ้โหจะถึงครึ่งทางแล้วยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเออแตกหนึ่งลงมาว่าไงโอ้โหไม่เด้ง โอ้โหยังไงเนี่ยเหลืออีกสามหมุนเองว่าไงมันต้องเข้าหน่อยแล้วไหมอ่ะโอ้โหอุตส่าห์เข้า free spin นะแม่สะสมไปเล็กๆสองหมุนโอ้โห หนึ่งหมุนว่ายังไงจ้าโอ้เออมีแตกไปก่อนว่าไงครับโอ้โห หมุนปิดสกอร์ยังไงโอ้โหเต็มจอโอ้โหดอกนี้สวยงาม โอ้โหมาหล่อหมุนจบครับโอ้โหดู โอ้หมุนนี้เอาเรื่องฮะโอ้โห เออมันต้องอย่างนี้ฮะแหมค่อยชื่นใจนะฮะ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทก้อนโตครับผม มา มาดูเงินรางวัลรวมกันหน่อย free spin ดอกนี้ว่ายังไงจ้าโอ้โห สามพันแปดร้อยสิบ บาทครับผมสวยงามฮะวัดใจได้ผลครับผมโอ้โห อย่างนี้ต้องออกไปลุยกันต่อฮะปรับ bet หน่อยวันนี้เราสายลุยอยู่แล้วไปหมุนสี่ร้อย max bet ไปเลยโอเคหมุนแรกว่ายังไงโอ้โหสาม scatter อีกแล้วว่ายังไงขาดตัวเดียวโอ้โหอายังมีช่องให้ลุ้นว่ายังไงลงมานี่รู้เรื่องแน่นอนว่ายังไงจ้าโอ้โหรู้เรื่องเลยฮะสี่ scatter ครับสิบการหมุนฟรีฮะโอ้โห max bet ด้วยหมุนสี่ร้อยงานนี้บันเทิงแน่นอนหมุนแรกยังไงอา แตกประเดิมสวยๆว่ายังไงโอ้โหไม่เด้งไม่เป็นไรลุยต่อว่าง่ายจ้าดอกนี้มีแตกลงมาเด้งไม้สวยงามเด้งไปว่ายังไงโอ้โหกดสองเด้งยังไงเออโอ้โหแตกทุกดอกแบบนี้ค่อยชื่นใจหน่อยมาคูณสิบแล้ววัยรุ่นโอ้โหห้าหมุนว่ายังไงจ้าโอ้โหดอกนี้เต็มแผงสวยอยู่โอ้โหสองเด้งด้วยวายมาแล้วว่ายังไงโอ้โห ไม่ยอมสามเด้งฮะมาคูณสิบสี่แล้วตัวคูณอย่างสวยฮะแม่เข้าจังๆมาดอกหนึ่งนี่รู้เรื่องนะทำเป็นเล่นว่ายังไงสองหมุนว่ายังไงจ้าอาดอกนี้สวยโอ้โหดอกนี้เงินหมื่นครับกดไปแน่นอนฮะดอกนี้ซุปเปอร์มีแน่นอนบอกเลยโอ้โหอย่างสวย หมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบบาทเงินรางวัลเมกาครับผมโอ้โห เอาเรื่องสุดๆดอกนี้มาหนึ่งหมุนว่ายังไงอ่ะมีแตกลงมาเด้งไหมไม่เด้งหมุนปิดสกอร์ว่ายังไงจ้าโอเคมาดูรางวัลรวมกันหน่อย free spin ดอกนี้ได้ไปทั้งหมดโอ้โห สองหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบบาทนะโคตรเถื่อนฮะแตกดอกนี้โอ้โห มาลุยกันต่อดีกว่ากำลังมันมือว่ายังไงมีแตกลงมาว่าไงจ้าโอ้โหสองเด้งสวยๆโอ้โหมีวายด้วยโอ้โหสวยงามดอกนี้ยังไงโอ้โหเด้งไม่เลิกเฮ้ยทรงดีนะเนี่ยโอ้โหเต็มจอดอกนี้สวยงามโอ้โหดูโอ้โหแล้วต่อด้วยบอกเลยโอ้โหดอกนี้ดอกนี้เต็มข้อฮะแตกนอกโหดๆเลยฮะดอกนี้โอ้โห ไหลยาวๆโอ้โหว่ายังไงดอกนี้เมกาแล้วโอ้โหดอกนี้เผลอๆมีถึงซุปเปอร์ครับโอ้โห มาดูกันมาดูกันโอ้โหแตกนอกแบบมึนๆฮะโอ้โหวันนี้วัดใจได้เรื่องสุดๆฮะว่ายังไงโอ้โหเนี่ยเงินรางวัล super mega สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบบาทฮะโอ้โหเป็นยังไงฮะมากับทุนห้าร้อยบาทฮะวัดใจกันไปได้เรื่องเลยฮะโอ้โหดูฮะเบ็ดเสร็จบวกรวมมาเจ็ดหมื่นกว่าฮะเป็นยังไงฮะถูกใจเพื่อนๆไหมฮะถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เซียนตุ่นด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ